สวัสดีครับ มาพบกับผมนาย weeradact Suksuwan อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับ นั่นเพราะกระแสของรัฐบาลไทยที่ประกาศเอาจริงเอาจังกับการมุ่งเน้นเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าให้เกิดขึ้นในเมืองไทย ส่งผลให้แต่ละค่ายรถยนต์เนี่ยต้องกลับ หลังหันมามองมุ่งพัฒนายานยนต์ไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้ากันอย่างคึกคักนะเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยได้นำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าประเภท PHEV ไปแล้วนะครับ ซึ่ง ยานยนต์ดังกล่าวก็ผสมระหว่าง เครื่องยนต์สันดาปภายใน และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีเรื่องแบตเตอรี่ก็ได้ก้าวล้ำไปมากนะครับทำให้รถยนต์ไฟฟ้า นะครับล้วนเกิดขึ้นมากมายในเมืองไทยบ้านเรานะครับ <coughs> เมื่อถึงยุคของยานยนต์ไฟฟ้าสิ่งสำคัญที่สุด หนีไปไม่พ้นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เองนะครับก็มีอยู่มากมายหลายแบบที่อยู่ในปัจจุบันนะครับ และพยายามคิดค้นต่อยอดอยู่อีกก็ไม่น้อยเช่นกันนะครับ วันนี้ผมไปเจอบทความหนึ่งครับน่าสนใจมากๆ เรื่องของแบตเตอรี่ LFP หรือที่บ้านเราเรียกกันว่า LiPo 4 นั่นเองนะ LiPo 4 ลองไปดูกันครับว่าเจ้าแบตเตอรี่ LiPo 4 เนี่ยมีข้อดี และคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ LiPo 4 นะครับนั้นมีรูปร่างหน้าตาค่อนข้างหลากหลายนะครับพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงกระบอก มีขั้ว เรียบ หรือทรงกระบอกแบบ มีขั้วแบบเกลียวนะครับแม้กระทั่งทรงเหลี่ยม มีขั้วเรียบหรือ แบบมีเกลียวก็มีเช่นกันนะครับ ซึ่งสามารถเลือกใช้กันได้อย่างเหมาะสม มาเรียนรู้คุณสมบัติพื้นฐานแบตชนิดนี้กันดีกว่านะครับ <coughs> ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะครับหรือที่เรียกว่า LiPo 4 หรือ LFP เป็นแบตยอดฮิตที่หลายคนรู้จักนะครับ หรือลิเธียมเหล็กฟอสเฟต เอาส่วนอาโนดนะครับยังคงเป็นกราไฟต์อยู่นะครับ ส่วนอาโนดเนี่ยซึ่ง LFP ก็มีจุดเด่นเหนือชนิดแบตอื่นๆอยู่หลายอย่าง แต่ก็มีจุดด้อยอยู่เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือ specify energy นะครับนั่นต่ำนั่นหมายถึงการจ่ายกระแสไฟแบบต่อเนื่องยาวนาน และการชาร์จที่กระแสสูงๆนะทำได้ไม่ดีนักนะครับ แต่ specific power เนี่ยสูงนะครับจึงเหมาะกับ โหลดที่ต้องการดึงกระแสในปริมาณมากๆ แบบชั่วครั้งชั่วคราวนั่นเองนะ ก็มีการนำแบตเตอรี่ LFP เนี่ยไปใช้ที่อย่างเหมาะสมในยานยนต์ไฟฟ้า ระบบสตาร์ทนะครับที่มีกระแสสูงๆ เช่นพวก jump start แบตเตอรี่นะครับ แรงดันของมาตรฐานของพวก LiPo 4 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 3.2 ถึง 3.3 โวลต์นะครับ ซึ่งแรงดันต่ำสุดในการใช้งานคือ 2.0 โวลต์นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่า cut off กันที่ cut off voltage นะครับ กันที่ 2 โวลต์นั่นเองนะครับ cut off voltage นะครับ มาดู ภาพหลักๆนะครับ5 6ด้านมามีดูด้วยกัน 6 ด้านของลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยมีเรื่อง specific นะครับ energy นะพลังงานจำเพาะนะครับเรื่องของ specific power เรื่องพลังงานเฉพาะนะครับเรื่องของการ safety ด้านความปลอดภัย เรื่องของ performance นะครับเรื่องประสิทธิภาพในการใช้งานนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของ life span นะครับก็เป็นเรื่องของระยะเวลาการใช้งาน แล้วก็เรื่อง cost นะต้นทุนด้านราคานะครับก็มีอยู่ 6 ด้านนะครับเรามาดูกันว่า เจ้า LiPO4 เนี่ย มีจุดเด่นจุดด้อยด้านใดบ้างนะครับก็เรื่องของ specific energy นะครับก็ มีเรื่องพวกนี้ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็คือในส่วนของ 6 ถึง 110 วัตต์อาวกิโลต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าแบต ที่ใช้กับมือถือและโน้ตบุ๊กเนี่ยจะไม่ค่อยใช้เรื่องพวกนี้นะครับก็การจ่ายพลังงานแบบสม่ำเสมอเนี่ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับ แบตชนิดอื่นๆนะครับ มาถึงตัวต่อไปก็คือนะครับ specific power นะครับสูงนะมีค่ามากกว่า 400 วัตต์ต่อกิโลกรัมนะครับมักจะเอาไปทำแบตสำหรับอุปกรณ์พกพาพวก jump start นั่นเองนะครับ มีบทความวิจัยชนิดหนึ่งระบุว่านะครับ LPF เนี่ยมีการผนวกเทคโนโลยีของ supercapacitor นะสามารถจ่ายกระแสได้สูงถึง 304 นะครับ โดยตั้งชื่อให้กับ LFP กลุ่มนี้ว่า Ultra Fast LPF นั่นเองนะฮะซึ่ง ในส่วนของ Safety นะครับ ในส่วนของ Safety เนี่ยก็มีระยะการ Safety สูงมากนะสูงมากนะครับ ก็มีความปลอดภัยสูงนะนั่นจึงเหมาะแก่การใช้รถยานยนต์นั่นเองนะครับ มาดู ต่อในเรื่องของ performance นะครับ performance เนี่ยก็อยู่ในขั้นปานกลางนะเพราะอุณหภูมิ ใช้งานเนี่ยสามารถอยู่ในที่ร้อนได้นะอยู่ในที่ร้อนได้ แต่อุณหภูมิจัดเก็บเนี่ยไม่ควรสูงนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความร้อนสะสม ดังนั้นหากเรานำไปใช้ในรถไฟฟ้าเนี่ยควรจะมีที่ระบายความร้อนที่ดีด้วยนะครับ มาดูกันในส่วนของ life span นะครับ life span ก็คือรอบการชาร์จนั่นเองรอบการชาร์จนะก็มีค่าที่สูงมากนะครับ ก็สามารถชาร์จได้ อย่างน้อยเนี่ยมากกว่า 2,000 ครั้งนะครับ 2,000 ครั้งเลย หรือที่เขาเรียกว่า 2,000 cycle นะครับ ตอนหน้าจะเป็นข้อมูลด้านใด อดใจรอชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ